อย่ามาเก็บเห็ดให้ดู นี่มัน อันนี้เอาแต่ว่า เนี่ยไม่สวย มันก็ไม่ได้หมดนะคะที่สวยอันนี้ต้นสวยจัง วันนี้จะมาแบบ เงียบๆนะคะ อุ้ย เดี๋ยว อ้าวอ้าวป้าก้อย เสียงหมาเห่ามาแต่ไส อ๋อป้าก้อยไม่ต้องขึ้นมามันสูงมันชันอะ โอเค อุ้ย เดี๋ยววาก็ลงแล้วป้าก้อย เดี๋ยวหนูก็ลงแล้วเนี่ย ไปหาน้องตรีดีกว่า ไป โอ้ยแม่เอ๋ย เดี๋ยวก่อนนะคะตามเคย เห็ดตกนะคะ เก็บก่อน จ้า พี่ก้อย น้องตรีว่าอะไร เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นไอ้น้องตรีเรียกแล้วค่ะ ว่าเขาเก็บแค่ตรงนี้แล้วมาก็ลงแล้ว อันนี้กำลังขึ้นมาใหม่ๆดอกสวยๆอันเนี้ย บางอันไม่สวยบางไม่เอานะคะ ไม่ว่ากันนะจ้าเห็ดมันหลายจ้า ลองดีกว่า อันนี้ไม่สวยนะคะ อุ๊ย ลงแล้วค่ะ ป้าก้อย ป้าก้อย ฮะ จ๋า อึ๊บ ป้าก้อยอยู่ทางโน้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูป้าก้อยดีกว่าตรงนี้เลยค่ะ เห็ดมีแต่เห็ดสวยๆเด้อค่ะ เด้อ มันยังสวยอยู่นะคะ ประสดเนาละอ่อนะนี่ เนียงโมแบกประสดไงนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้น เห็ดยังสวยอยู่เลย ถามว่าจะเก็บเห็ด เอ้ย จะเก็บเห็ดหมดไหม ไม่หมดค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก มาค่ะ มาค่ะป้าก้อย
นู้นนะคะ
มาเก็บ มาช่วยเก็บน้องวาหน่อยค่ะ
เก็บแผลค่ะ
เก็บแหะ วันนี้ป่าชีเชียงเชียงแหกเยอะมั้ง เยอะมากจริงๆ
ไปมุมนู้นดีกว่า
เราเอาแต่ดอกสวยๆก็พอ
ค่ะ
ดอกไม่สวยเราไม่เอา
โอ้โหดอกสวยๆทั้งหมดเลยเก็บสิทั้งหมดเลย
เก็บสิคะ อ้าว ตะกร้า ตะกร้าไปแล้ว
ตะกร้าหมาก
ตะกร้าหมักไปแล้ว
อันนี้แฉะค่ะเพื่อนๆ
โดนยายสีว่าแน่เลย
อันนี้แฉะนะคะเนี่ย
วันนี้
แล้วก็ไม่เอาอันนี้นะคะแล้วก็ไปตรง
น้องวายจะโดนยายสีว่าแน่เลย ตะกร้าหมากยายสีหัก เห็นไหมข้างล่างเยอะมากป้าก้อย เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้แล้วไปหาน้องตรีเนาะ หนูเหงื่อแตกแล้วเนี่ย เอ้ย หล่น
ดูสิคะเพื่อนอุ้ย
อันนี้มันคิดว่ามันเริ่มแก่แล้วนะคะ ดอกมันคล้ำๆ
เยอะ เยอะยังไงดูไปนู่นเลยเพื่อน
ดอกมันคล้ำๆเราไม่เอานะสีคล้ำๆป้าก้อย มันไม่จ๋วย
เปาะเปาะเปาะเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้
อืม โอ้ย
เปาะ เปาะเลย สวยมากเลย แต่สีเขาก็ช้ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ไปเลือกเอาที่บ้านนะคะเพื่อน เปาะค่ะ
เปาะเปาะแปะแปะเลยนะคะ
สวยจริงๆ ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ก็มีนะคะที่น้ำแข็งละลายก็มีฝนไม่ตกแข็งแล้วก็หายไปน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวก็พออากาศติดลบก็มาใหม่อีกถ้าหิมะไม่ตกนะคะ แต่ช่วงนี้หิมะไม่ตกก็คงจะเป็นพรุ่งนี้แล้วค่ะ หิมะตกอีกแล้วเบื่ออีกแล้ว แต่ว่าทางบ้านป้าไม่ลื่นเลยนะ
หิมะ เหรอ
เพราะว่าเขา
ไม่ลื่นแต่ว่า
เอาหินโรยไง
ไม่ลื่นแต่ว่าข้างๆมันเป็นน้ำแข็งป้าก้อยหนูไม่เอาไม่ขึ้น เพราะมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ หนูบ่อยากเสี่ยง เสี่ยงดวงไปถึงซาอุยกมือสาธุหมดน้าหมดไร เกือบจะบินไปตายเกือบจะไม่ได้ เห็นน้อง โดนหลอกเอาไปลอยแพ ขนาดใจแท้
อันนี้มันไม่ดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย
อุ้ย มันปัวพระเพี้ยพะไปหมดเลย เก็บเห็ดยังไงเก็บให้ดังพัว
มันดังเป๊าะเป๊าะ
มันดังเพะเพี้ย
เก็บเห็ดดังเป๊าะเป๊าะ เห็ดที่ไหนเนาะมันจะดังเป๊าะเป๊าะที่นอร์เวย์นี่แหละค่ะ เก็บแล้วดังเป๊าะเป๊าะ นี่นะคะ
โอ้ยเหงื่อแตกเลยเด้อ
เป๊าะ
ฮอน เราเดินถามว่า ใส่สตรัมไปบุก เอาตกใจเบิด นึกว่ามีใครมาแอบดู
ผู้ใดจะมาแอบดูเจ้า
ที่แท้ก็ป้าก้อยนี่เอง
นี่นะคะนางมีคนเดียวนี่แหละค่ะจะมีใครเนาะ <laughs> โอเคค่ะจะมาเหยียบเห็ดค่อยเด้อล่ะ งามงามงามอีหลีเหรอ อ่ะเจ้าค่ะเอา เจ้าก็ได้ <laughs> คนมันกวนนะ มันเก็บมัน
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เก็บแม่เก็บแม่
เป็นนาง มันเป็นนางมันร้าย
เก็บแม่
<laughs> มันเป็นนางมันร้ายป้าจะเอาดอกไหนมันก็เก็บดอกนั้น ป้าเลยส่องให้มันเก็บคนเดียวเลยแล้วเนาะโอ้โหมันงามงามว่ะ
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่เอาแม่เอาเก็บ
เก็บสิ ชับเหรอ ชับเหรอ ไอ้บีว่า นี่แน่ ใส่ของมันเลย โอ้ย
หอมเอ่ยหอมจังดอกไม
ยำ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 
้ในป่าเขา
เฮ้ย เนาะไม่มีอะไรจะเล่นกันเลยวันนี้สองคน ไม่มีคนเล่นด้วย
เดี๋ยวไปหาน้องตรี
มันไม่มีคนเล่นด้วยนี่แน่ เก็บใส่ตะกร้าทั้งวาเลย
เก็บเลย
อุ้ยแฉะค่ะ
เต็มแล้วค่ะ
เต็มอีกแล้วเต็มแล้วเต็มอีกค่ะ
เต็มไปแล้วเต็มหมดเลย
ถังป้าก้อยก็เต็มคือเก้า
นี่ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เราไม่เอาดอกมันเล็กเราไม่เอาปล่อยเข้าไป
วันนี้เขาให้เป็นในฉิมนะให้ฉิมแล้วนะคะวันนี้ เขาเป็นซูเปอร์มาเดลมาเก็บเห็ด ซูเปอร์มาเดลมาเก็บเห็ดค่ะ โอ้โหลืมกด
อ้าว <laughs> ร้ายแต่ว่าสิเอาอันแต่อันที่ว่ามันอ่อนจักหน่อย
นะ นะ โอ้มันไปแล้วนะว่าเอ้ยมันไม่ดีอ่ะ
ใช่มันไปแล้ว โอ้ยไม่สวยปะก้อย
ดูแต่หนังไก่สิคะเนี่ยมันลาโลกแล้วเนี่ย มันแก่แล้วหนังไก่ค่ะ
มีหนังไก่นิดเดียว
หนังไก่แก่แม่ปลาช่อนค่ะ
นี่สอนเลย
นี่ค่ะ อู้งามค่ะขายังแข็งดึงอยู่ค่ะ
พอละ
เนี่ยเต็มเลย อ้าวแล้วลูกอ่ะ นางไปเก็บสิคะ
บอก ไป
เต็มป้องแล้ว เต็มแล้วเต็มอีกค่ะเพื่อนๆ
แล้วป้าก้อยจะไปได้เหรอเนี่ยป้าก้อย
บอกไม่เอานะ
จะไปเหลือเหรอ
ไปก็
ไปค่ะ มาจ้า
มันจะรอภาพ อันนี้ใช่ไหม
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ด
เออครับเสด็จมา
ทำให้ช็อตเด็ดเหรอเอานี่ก็ไป มาเตะ
เสยไปคางเออระวังนะไม้นั่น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 ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
มาถีบหนูทำไม
ว่าแล้ว
ถีบหนูเห็นยัง
ว่าแล้วว่า เห็นไหมล่ะ ว่าแล้ว
คนรับ
ไม้ก็เล็กๆเนาะ
ก็ดูคนรับกับขาเขาสิเท่ากัน
เออ
โอ้ยหนัง
มา
เลย
ไก่สวยจัง
หนังไก่เอานี่ป้านี่ เก็บป้าเอาไปผัดเรา
ฮะ
ไปผัด
เอ้าอันนี้เห็ด
มันไม่แก่แล้วเหรอลูก
มันแก่แล้ว
ไม่ยัง
เอา
ตรง
เอา
ไปไง
นี้ล่ะ
ไปต้มเก็บขึ้นมาดู
อ่ะ
เอา
โอ้ยนี่ไงนี่ด้วยไง
อุ้ยมันเละแล้วลูก
เหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ว่าเอามา ไหนอะ
โอ้
วางแกไม่ต้องหงายเงือบลงไปข้างล่างนะ
เออ ได้ไหม
ค่อยๆอ่ะ
เอาให้แบบก้อย โอ้ยจะเอียงตัวเอียง
เฮ้ยอย่ามันลูดไปนะเสียศูนย์เลยนะแก
ไม้แทงนั่นน่ะเห็นไหมนอใหม่นะ
ไหน
นั่น
ว้าไปลงตรงนู้นเจ้าก็เนาะ
ไม่ใช่
จะเก็บเห็ด
เห็ด
อ๋อ
มาเอา
โอ้โหมันเสี่ยงตายเลยนะแกเอ้ย
คุณนะ
โอ้ ปาด
ใหญ่เนาะบุ้ย
โอ้ย
บุ้ย ยกคุณนะป้าก้อย ปุกใหญ่เลย
โอ้ยอย่าไม่แย่กลางข่อยแม่
ขึ้นมาขึ้นมา
ยังมันแย่กลางให้นะ
เออ ยัน
ขึ้นมาได้บ่
อึ๊บ
เออนั่นแหละเอาปะให้ป้าก้อย
ค่อยๆซื้อค่อยๆหิ้ว แล้ว อุ๊บ
ตามหมากไม่ใช่สี
เอ้ยโทรศัพท์ค่อย
<laughs> ความ
โอ้ยถ้าไม่มีตังค์ซื้อให่ม่แล้ว
นี ได้
ค่าไม่คุ้ม
เด้อ
แล้วยังใหญ่เลย
ค่า เอาออกหน่อยอีหยังอีเหียน
ให้น้องเฟยไป
ขี้เหี้ย
บอของน้องไม่มีที่ใส่ ให้ป้าก้อยไปแกชอบกินนะ
มันแก่แล้วอ่ะ
มันไม่แก่ มันไม่แก่เชื่อหนูสิ ไป <laughs> มา
เอ้า
พี่วาไปเก็บตรงนู้นพี่วานอ่ะ
ลำบากกันนะ อู้รักดอกจึงหยอกแย่น
มันแก่
พี่วามันยังไม่แก่
มันเป็นน้ำแข็งเบิร์ดเอาอะ
พี่วานนี่
ใช่
นี่
อย่าง
เห็ดดำ
เห็ดดำ
มันงาม
มันบ่ค่อยงาม
มันงาม
งามติงามคือคนเก็บติ
แม่
อุ้ยน้ำ
น้ำยอให้
โอ้ยน้ำย่อยเลยเห็นไหม
เอาไป
ฮึบฮึบ
เออนั่นแหละแล้วก็ลงทางนี้เลย อ่ะ เก็บ
เก็บซะ ดีๆ
ปุ่นนะข้างใต้ต้นไม้
เจ็บเยี่ยวอ่ะ เจ็บเยี่ยว
ฮะ เรียนตามมาไม่สีให้แล้ว
อันนี้ยายสีกลับไปยายสีด่าคอยแน่เลย เพราะว่ากระตาหมากเพิ่นพัง
อืม
อันนี้ อันไหนไม่เราเล็กไปเราไม่เอานะคะ
อันนี้ที่มันเละเราก็ไม่เอานะคะเลือกเอาสีสวยๆมัน อุญุอัญญะไปคนไหน
ไปไปไป
ไปไหมข้างในนะเอาไหม
ข้างในไหน
นู่นน่ะเห็นบ่ จุ่มหนึ่งไหม
บ้านให้ข่อยมุดแท้ล่ะโอ้
<laughs> มุดโลด
โอ้มีแต่น้อยๆก็เอา
เออเดี๋ยวน้อยก็ว่าเอาปะ ไปกลับบ้านกันเลย
เจ้าก็จะเอาเม็ดทุกดอกเลยปีหน้ามาเถอะ
ไปเลยจ้ะ เม็ดทุกดอกเลย เอาเม็ดทุกดอกเลยเหรอ
ไม่สวย
ไปไม่สวยก็ไป เดินไปไม่ใช่สี
อ้าว
เดิน
เรามาลงทางไหนเนี่ย
เดินแหละลงขั้นแหละ
มันหิวแล้วเดี๋ยวโอ้ยมุดค่ะมุดค่ะเพื่อน
เออ มุดมาปะก็
แล้วก็เดินดีๆเด้อ
มุดค่ะมุดค่ะ โอ้
เห็นไหม
แล้วเราก็มาถึงถนนสวยงามค่ะ
เขาตัดต้นไม้นะเราไปอันเนี้ยเราไปดึงเอาตรงคริสต้นคริสต์มาสเมียเฮียนนำพี่ว่านั่นเขาตัดทิ้งน่ะ
เหรอ
เออ เราดึงไปเมียเฮียนนำเอาไปหลังคารถเจ้าอ่ะ
ใส่มองไหนหรอปะเนี่ย ว้า
<laughs> เดี๋ยวน้องแค่คุณละ
ถ้าเราไปตรงไหนเนี่ย
ตรงนั้นแหละตรงไป
ตรงนี้เลยเหรอ
เออ
ป้าก้อยระวังหินนะ
โหบรรยากาศสุดยอดจ้า แล้วก็จะเดินดีๆด้วย
ก็เดินตรงนี้ได้ไหมข้ามตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้
เนี่ยเดี๋ยว
ถ้าตรงนั้นข้าม
ข้ามเลยโดดเลยป้าโดดเลย
เดี๋ยวป้าก้อยรอให้หนูไปรับก่อน
พี่ว่าทำไมวันนี้เจ้าตัวเล็กๆเอง
เหรอ
เออ
จริงอะตัวเล็กจริงเหรอ
จริง ก็ดูไม่อวบอึนเลย
จับมือป้าก้อยไปด้วยเหรอ ใช่แล้ว โอ้โห มันแข็งทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่ลื่นหรอก
เอาสเก็ตมาเดินได้เลย
มาได้ก็เอา
ใช่ค่ะ อะไรอ่ะ
เขาจะเป็นเงา
นี่เป็นศิลปินเดี่ยวอ่ะนี่เราจับกล้องอยู่ใช่ไหม
สงสัยเป็นเงาอยู่
อ๋อไปเยี่ยมจับ ไปถ่ายเขาทำไมล่ะ ไม่เนาะเจ้ากระได
เป็นยังเดี๋ยวนี้ออกมาเถอะ พี่ว่า โอ๊ยโอ๊ย
ถ่ายแล้วรถเมื่อกี้นี้ดูเด็กมองยังกับหมา ว่ากาแฟมาป้าไหม กาแฟมาป้า มาเร็ว เขาถ่ายโอ้โหเปิ้ลมาแด
เป็นเงากับว่าบอก
เปิ้ลมาแด
ย่อ
โย โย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 
โอเค
โอ้ยสกาย
นะเอาไปซื้อไป
ตูดสกายอีสีนี้
โอ้ยหักอีหลีตัว
หักเลยเหรอ
โอ้ยเจ้า
เฮ้ยหักง่ายใช่ไหม
มันเป็นอันนี้เฉย
สวย เห็ดดำ ขาวงาม เห็ดดำ เห็ดกระดำ คนกระดำ
เก่งนะ
คลิปนี้ก็จบด้วยบรรยากาศฟินๆ นี้นะคะ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ๋า ช่วงเช้า เอ้ย เที่ยงแล้วเนี่ย จักโมง บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ สวยมากเลย ฟินๆ สวยมาก